สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กนะคะ แต่ไม่ใช่แพนเค้กแบบธรรมดา จะเป็นแพนเค้กแบบที่นุ่มฟูสุดๆไปเลยนะคะ มาลองทำกันดูเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยการแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมในชามไข่แดงกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของชามไข่แดงนี้นะคะ เราก็จะนำเอานะคะ นม 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงไป นะคะ วานิลาสกัดวันนี้แอนใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย นะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ร่อนแป้งกับผงฟูนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมกันเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ผงฟูค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมเข้ากันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่ขาวกันเลยค่ะ ในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราจะตีให้ได้ฟองหยาบๆก่อนนะคะ พอได้ฟองแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ cream of tartar ลงไปนะคะ เล็กน้อย นิดเดียวค่ะ หลังจากไข่ขาวได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตีให้ไข่ขาวตั้งยอดอ่อนนะคะ แบบนี้ก็อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ได้ยอดอ่อนแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะนี่ เราค่อยๆแบ่งส่วนผสมไข่ขาวนะคะ ลงไปผสมในชามไข่แดงค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราคนเร็วๆแรงๆนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่ขาวส่วนแรกนะคะ ผสมกับไข่แดงอย่างดีก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ขาวส่วนที่2ลงไปค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะค่อยๆผสมอย่างเบามือเลยนะคะ นี่ค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมในชามนี้นะคะ เทกลับลงไปในชามผสมไข่ขาวค่ะ แล้วเราจะค่อยๆคนผสมให้เข้ากันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมทอดแพนเค้กกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อ่อนมากๆเลยนะคะ ให้ไฟแบบว่าริบหรี่ริบหรี่ ริบหรี่ริบหรี่อยู่ข้างใต้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นำกระทะมาตั้งค่ะ ให้คุณผู้ชมเลือกใช้กระทะที่มีฝาปิดนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เป็นตัว กระจายน้ำมันนะคะ ทาบางๆให้ทั่ว ค่ะวันนี้แอนจะใช้ถุงบีบเป็นตัวช่วยบีบส่วนผสมลงไปในกระทะนะคะ นี่ค่ะ เราจะบีบแพนเค้กนะคะ ให้มีลักษณะสูงขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเปิดฝานะคะ แล้วเราจะ หยอดน้ำลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปิดฝานะคะ อีกประมาณ 1 นาทีค่ะ ครบ 1 นาทีนะคะ เปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกขนมกันเลยนะคะ ไปฟาดน้องข้างๆซะแล้ว น้องคะ น้องขยับมาอีกนิดนึงได้ไหมคะ 1 2 3 โอ้โห ระทึกใจมากนะคะ ตอนพลิกแพนเค้กเนี่ย โอ้ไม่ให้ความร่วมมือคุณแม่เลย โอเค เสร็จแล้วก็หยอดน้ำลงไปนะคะ อีกหน่อยนึง ประมาณ1ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้อีกค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดต่อนะคะ อีกประมาณ3นาทีนะคะ ก็น่าจะได้แล้วล่ะ ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมา เอาเขาออกมานะคะ ใส่จานเลยนะคะ คุณผู้ชม มันแบบ นุ่มมาก นุ่มเด้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา แหมแต่งหน้าสักหน่อย วางลงไปด้วยเนยเลยนะคะ ชุบ ราดด้วยน้ำผึ้งสักเล็กน้อยนะคะ แพนเค้กของเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ AnnMade ด้วยนะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ